างนะคะ หลังตรงตามแนวธรรมชาตินะ เราจะเหยียดขาขวาไปด้านหลังนะคะ จิกนิ้วเท้าไว้เลยนะคะ ทีนี้เราจะ หย่อนสะโพกข้างขวาลงมาหาพื้นเสื่อเลย หย่อนลงมาวางที่แมทได้เลยนะ มือขวาดันพื้นไว้นะคะ ยกอกขึ้นนะ ไม่จมตัวลง รับรู้ความรู้สึกที่ลำตัวข้างขวานะ ค้างไว้สามรอบลมหายใจ ในท่านี้นะ เราจะรู้สึกยืดนะคะ มากๆเลยที่กล้ามเนื้อด้านข้างกระดูกสันหลัง นะคะ ที่อยู่ข้างขวานะคะ กล้ามเนื้อ ควอดราตัสนะ ลัมโบลัม หรือ คิว แอล นะคะ ตัวที่ถ้ามันหดตึงแล้วมักจะทำให้เกิดอาการปวดหลังนะ ยกกลับมาสู่ท่า